สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ป้าก็เข้าป่ามาเบิ่งเห็ดอันหลินจือแดงงามงาม อันที่ป้าเห็นไว้แล้วจ้ะ เพราะว่าตอนนั้นมันหิมะกลบอยู่ มื้อนี้หิมะละลายแล้วจ้ะ ป้าก็เลยแบบอยู่บ่ได้ ป้าต้องมาเก็บแล้ว ป้าสิคอยให้ใหญ่กว่านี้บ่ได้ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งลาวติดต่อมา ลาวบอกว่าลาวเป็นมะเร็ง ป้าก็เลยขอที่อยู่ ลาวรู้จักสรรพคุณของยาตัวนี้ดี ป้าก็เลยขอที่อยู่ว่าสิส่งไปให้เพิ่น เพราะว่าเพื่อนสิไปเมืองไทยเดือนเมษาเนี่ยจ้ะ ป้าสิรีบเก็บไปตาก แล้วก็ฝากเพื่อนถือขึ้นไป แล้วก็แพ็คส่งเพิ่นนะคะ ป้าก็เลยสิคอยให้ใหญ่กว่านี้บ่ได้ละจ้ะ เดี๋ยวสิหาไปเรื่อยๆ อันนี้สองดอกแรกที่สิเก็บของมื้อนี้นะคะ งามเนาะ ตอนนี้ต้องลงมือเก็บแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มค่ำมืดแล้วจ้ะ เบิ่งแหน่ งาม สาธุเด้อ ขอให้เป็นยาดีมีคุณภาพสูง รักษาคนเจ็บคนป่วยให้หาย ให้ทุเลาเบาบางลงไปด้วยเถิด ขอให้เป็นยาดีอีหลีนะเถิน สาธุ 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 เก็บดอกน้อยก่อนก็ได้อะ โอ้แม่ เบิ่งเด้อค่ะ งามเนาะ โอ้ย ใสติงลิงอยู่ งามงามจ้ะ ยาดี อ่ะ นี่ค่ะ เอาตากทั้งต้นเนี่ย ทั้งดอกเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวมีดด้วนไปใส่ มีดกับมีดด้วนค่ะเนี่ย อันที่เคยไปตัดเห็ดแล้วหักเนี่ย เป็นมีดคู่ใจเลยค่ะ เข้าป่า โอ้ย ดีค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ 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 นี่ก็งามพี่น้องเอ้ย งามคัก งามคัก บ่หวงบ่แพงดอกจ้ะ ขอให้มีคุณประโยชน์สูงสุดด้วยเถิด นั่น งามคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ สองดอก ได้แล้วค่ะ สองดอกงามๆ เดี๋ยวไปเบิ่งอีก จำได้บ่ บ่ว่าอยู่ไสแน่ ไปเบิ่ง นี่ค่ะ ในสภาพป่าที่แบบ อันหิมะละลายแล้วจ้ะ แล้วก็บ่หนาวด้วยมื้อนี้ เย็นสบาย สบายสบายโตแล้วค่ะ อยู่ในป่า ป่าก็บ่เป็นตาย้านค่ะ ใกล้บ้านด้วย เออ จ้ะ ต่อไปหาตอต่อไปจ้ะ อันนี้ก็เพาะไว้เลยจ้ะ แต่ว่าคือขี้ฮ้ายแท้ บ่ได้ถืกอันน้ำแข็งนะคะ ถืกน้ำแข็ง ถืกหิมะ ถืกน้ำอะ สิใช้ได้บ่บุนี่จ้ะ แต่ต้องเก็บไปก่อนนะ ที่ต้องใช้ประโยชน์แล้วจ้ะ ต้องเก็บแล้วจ้ะ ยังจับเบิ่งเลยบ่ค่อย โอ้ พ่อ เนี่ย โอเค โอเค ขาเพิ่นแบบนั้นเนาะ นั่น แกะง่ายอยู่จ้ะ แกะง่ายอยู่ เบิ่งลักษณะนี่เป็นนั่น เป็นแผลถืกน้ำเด้อจ้ะนี่ เป็นแผลถืกน้ำ มันหิมะกัดเห็นไหม มีอันน้อยๆ อีกค่ะนี่ ต้องมองอยู่นี่ น้อยทอกันกับนิ้วโป้งมือนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งกันทางนี้มีบ่ เบิ่งกัน โอ้ นั่นเห็นอีกดอกหนึ่ง ทางนั้นก็มีดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวไปเอาทางนั้น อ้อมต้นกัน อ้อมตอกัน นี่งามจ้ะพี่น้อง อันนี้งาม อันนี้อัน เอามา สองอันนี้มา สาม สองอันได้สามอัน ตอนี้ได้สามอันจ้ะ แต่อันนี้บ่ค่อยงาม แต่สิเอาไปปัดออก แล้วก็ตากเนาะ อันนี้สวยๆ อันนี้งามค่ะ ค่ะนี่ทั้งสีสันนี่ แต่เอาไว้บ่ได้แล้ว เริ่มมีแผลแล้วจ้ะนี่ เริ่มเปื่อย เริ่มสิบ่ดีเนาะ เอ๊ะ นี่จั่งใด สิเอาฮากไปนำบ่ หือนี่แหม บ่เอาไปอะเนาะ งามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่งความงามของเพิ่น โอ้ย งาม นี่เห็นไหม งาม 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 ใสปิ๊งเลยพี่น้อง งามแฮงจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนี่ อันงามมัน อู้ งามบ่ คือแม่นสิส่ำใด ป๊าด หิมะละลายแล้วแฮงอัน อู้ พี่น้อง อันนี้แหม ดอกอันนี้แหมดู ยังเป็นอันสาวสาวอยู่เด้จ้ะ อันนี้ดู อันเป็นน้ำขัง เป็นน้ำขัง เป็นทรง เป็นแผล ต้องเอาไปตากดีๆ นะจ๊ะเนาะ แล้วสิบอกเพิ่นอยู่ว่านี่คือตอ คือตอต้นสนนะจ๊ะ ตออยู่นี่คือตอต้นสน เป็นหลินจือแดงตอต้นสนนะจ๊ะ ห่วย เหนียวแท้ เอาเห็นเหนียวแท้บัดนี้ อ่ะ เอาได้บ่ เอาได้ โอ้ย นี่ นี่ นั่น นั่น อุ้ย เอามีดจ้ะ เอามีด โอ้ นี่ นั่น นั่น ออกมา ออกมา น่าจะ นั่น อุ้ย ดู เอา ข้างหลังบ่ค่อยปานใดเด้พี่น้อง ข้างหลังบ่ค่อยดีปานใด เพิ่นสิจั่งใดนอนี่ เอาไปนำก่อนเนาะ อุ๊ย พ่อ เอาไปนำก่อน เอาเด้อจ้ะ นี่บ่เอาบ่ได้เลยจ้ะ ย้านเพิ่นเปื่อย ย้าน อันนี้ ตอหนึ่งก็อยู่ใกล้ๆ กันนี่เด้อจ้ะ อยู่ข้างๆ กันนี่ โอ้ นี่ โน่นนี่ นั่นเห็นไหม เดี๋ยวไปเห็นตอเลยจ้ะ ป๊าด พี่น้องเบิ่งแหน่ อัน ถืกน้ำ ถืกอันนั้นแม่จ้า ถืกอัน โอ้ ถืกหิมะอันกัดแม่จ้าเนี่ย เป็นแผล มันสิใส่ได้บ่น้อเนาะ แต่อันนี้งามงามพี่น้องนี่ งาม เป็นแผลนิดนึงจ้ะ นี่เป็นแผลนิดนึง เนี่ย เพราะว่ามันเป็นหิมะเนาะ หิมะกัด น้ำแข็งกัด อันนี้ก็มีตำหนิคือกันจ้ะ เดี๋ยวสิเอาไปตากเนาะ ไปลองเบิ่งว่าสิเอาได้ส่ำใด แต่ละเม็ด นี่เก็บ ดอกใหญ่ก็เอาจ้ะ เอาหมดนั่นละมื้อนี้ อ่ะ เอาโลด บ่เอาบ่ได้ดอก เพราะว่าฉันสิได้เอาไปใช้ประโยชน์ โอ้ย อ๋อ โอ้ย ห่วย คือจั่งทรงเปื่อยๆ แท้เหรอ แต่ก็เอาไปเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ เอาไปเลือกเอา อันใดงาม อันใดดีจั่งเอาไป เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อจ้ะ ไปเบิ่งต่อ มีอีกบ่ต่อนี่ โอ้ยเนาะ นี่ ได้เต็มตาแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็น้อย แต่ว่าก็ยังงามอยู่ ก็ต้องเอาจ้ะ เพราะว่ามันมีเสื้อมันอยู่นี่นะจ้ะ นี่บ่ นี่ มีเสื้ออยู่จ้ะ นั่น ต้องมองอยู่นั่น แล้วก็อันนี้ก็มีเสื้อนี่ ตอเนี่ยนะคะ แล้วป้าสิเอาอันนี้ ป้าสิเอาตัวนี้ เพราะว่ามีเสื้ออยู่สองแล้วนะ นั่น นั่นเห็นบ่ เห็นบ่ ป้าสิมาเบิ่งอีกปีหน้า ว่าเพิ่นสินั่นส่ำใด ป้าได้ก็บ่งามปานใดจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอันเป็นน้ำแข็ง เป็นหิมะกัดเนาะ ดู ดู โอ้ ป้าสิพอแล้วจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อลุนจั่งสิมาเบิ่งอีก